สวัสดีครับผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2ก็คลิปนี้นะครับมานำเสนอ ล้อแท้ติดรถคลิปแรกนะครับของเย็นวันนี้นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อของ New Toyota Fortuner นะครับเป็นตัว Leader นะครับเป็นล้อขอบ 18 นะครับล้อตัวนี้จะเป็นล้อหน้าตาเดียวกับเป็นตัวของ Legender นะครับที่เป็นขอบ 20 นะครับล้อตัวนี้เป็นล้อแท้นะครับตีตา Toyota หลังล้อ นะครับออกมากับรถตัวล่าสุดนะครับลูกค้าท่านใดอยากได้ล้อเป็นลาย Legender แต่ไม่อยากไปใส่ขอบ 20 กลัวกระด้างก็เอาตัว Leader ไปใส่ได้ นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อนะ ตัวนี้เป็นล้อเดิมแท้นะครับเห็นไหมครับตะกั่วเดิมแปะยาวเหยียดเลยนะครับล้อเดิมนะครับตัวนี้มีตาโตโยต้าอยู่ นะครับเป็นล้อขอบ 18 นะครับกว้าง 7 นิ้วครึ่งออฟเซ็ต30 นะครับล้อแท้นะตัวนี้นะครับมีตาโตโยต้าสบายใจได้ นะครับสเปครูน็อตนะครับตัวนี้เป็นสเปค6รู139.7 นะครับคุณสามารถใส่กับรถโตโยต้านะครับ6รูนะครับมาตรฐานได้ทุกคันนะครับของเก่าเรารับเทิร์นด้วย นะครับ หน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ ครับตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเชนทะเล21หรือ21มา200เมตรติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมา นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะครับจากคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ